Sometimes หนึ่งคำเติม s sometime หนึ่งคำไม่เติม s some time สองคำทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยมันใช้กันยังไงอ่ะมันมีความหมายเหมือนกันไหม วันนี้ Kru Kao มีตัวอย่างประโยคง่ายๆ พร้อมกับคำอธิบายมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Speak English with Kru Kao ค่ะ ก่อนอื่น Kru Kao ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม follow นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่ Kru Kao อัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ กลับมาที่ sometimes sometime แล้วก็ some time ทั้ง 3 ตัวนี้มีความหมายแตกต่างกันแล้วก็ใช้แตกต่างกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่คำแรกกันก่อนเลย เราใช้บ่อยที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนั่นก็คือ sometimes หนึ่งคำเติม s ค่ะ คำนี้เนี่ยเป็น adverb of frequency เป็นคำกริยาวิเศษใช้บอกความถี่ มีความหมายว่าบางครั้งบางคราว บางโอกาสไม่บ่อยนั่นเองค่ะ Sometimes she takes the bus to work. เธอนั่งรถเมล์ไปทำงานเป็นบางครั้ง My brother sometimes helps me with my homework. พี่ชายของฉันเนี่ยบางครั้งเขาก็ช่วยฉันทำการบ้าน He washes the car sometimes. เขาล้างรถเป็นบางครั้ง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตำแหน่งของคำว่า sometimes เนี่ยอาจจะเอาไว้ขึ้นต้นประโยคเลยก็ได้ หรือจะเอาไว้ตรงกลางก่อนคำกริยาก็ได้ หรือจะเอาไว้ท้ายสุดของประโยคก็ได้เหมือนกับประโยคที่ 3 ค่ะ และคำว่า sometimes เนี่ยมันเป็น adverb of frequency เป็นคำกริยาวิเศษที่เอามาขยายคำกริยาใช้บอกความถี่ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้กับ present simple tense ค่ะ ทีนี้มาดูคำว่า sometime ค่ะหนึ่งคำไม่เติม s คำนี้หมายความว่า at an unspecified point of time in the future or in the past เป็นตอนหนึ่งหรือณขณะหนึ่งของช่วงเวลาซึ่งไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ และมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือในอดีตก็ได้ค่ะ We should go out for coffee sometime. We should go out for coffee sometime. เราน่าจะไปดื่มกาแฟด้วยกันสักเวลาหนึ่งนะ เป็นการเชิญชวนที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเวลาค่ะ อาจจะเป็นเดือนนี้เดือนหน้าหรืออีก 2 เดือนข้างหน้าก็ได้ค่ะ I'll get around to finishing that book sometime this year. I'll get around to finishing that book sometime this year. ในประโยคนี้เนี่ยเราจะเห็นคำว่า this year มาช่วยเพิ่มความเฉพาะเจาะจงลงไปเล็กน้อยค่ะว่า เขาจะหาเวลามาเขียนหรือมาอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบสักทีภายในปีนี้แหละ แต่ก็ยังไม่ได้เฉพาะเจาะจงอีกค่ะว่าจะจบตอนไหนอาจจะเป็นอีก 2 เดือนข้างหน้า 3 เดือนข้างหน้า แต่ก็จะพยายามเขียนหรืออ่านให้เสร็จในปีนี้ค่ะ He'll wash the car sometime soon. He'll wash the car sometime soon. Sometime soon ระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเร็วๆนี้เขาจะล้างรถค่ะ เราจะเห็นคำว่า soon เนี่ยมาช่วยเพิ่มความเฉพาะเจาะจงลงไปเล็กน้อยว่าเร็วๆนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ เขาจะล้างรถ Kru Kao เคยถามสามีค่ะว่า When are you going to wash the car? When are you going to wash the car? เมื่อไหร่ you จะล้างรถสักทีอ่ะเขาตอบกลับมาว่า sometime. Sometime เนี่ยเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นการไม่เฉพาะเจาะจงเวลาเหมือนกับการตอบแบบขอไปที Kru Kao ก็เลยถามกลับไปว่า when is sometime? ไอ้ sometime ของ you เนี่ยมันเมื่อไหร่เหรอ เขาก็ตอบกวนๆกลับมาว่า sometime before Christmas ที่เราจะเห็นว่าถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มความเฉพาะเจาะจงให้มากขึ้นเล็กน้อยกับคำว่า sometime เนี่ย เราสามารถใช้ adverb of time เข้าไปช่วยได้ค่ะ sometime last year ระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว sometime next year sometime before Christmas sometime next week sometime next month sometime last month ก็ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ sometime สองคำแยกกันนะคะ แปลว่า a while สักพักหนึ่งสักพักใหญ่ค่ะ long duration เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย We don't know how long, but we know it's gonna be a while. เราไม่รู้หรอกว่ามันนานเท่าไหร่ แต่เรารู้เลยว่ามันจะเป็นสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ละ It will be some time until restaurants reopen. It will be some time until restaurants reopen. มันจะเป็นช่วงระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยแหละ สักพักใหญ่ๆเลยกว่าที่ร้านอาหารต่างๆเนี่ยจะเริ่มเปิดอีกครั้งหนึ่ง It took me some time to clean up after the party. It took me some time to clean up after the party. คือหลังจากงานปาร์ตี้เลิกเนี่ยฉันใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยแหละทำความสะอาด ทีนี้ Kru Kao จะจบด้วยการเปรียบเทียบประโยคที่สามีของ Kru Kao ล้างรถกับการใช้ sometimes sometime แล้วก็ some time ให้เห็นความแตกต่างกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ ประโยคแรกค่ะ sometimes หนึ่งคำเติม s ใช้บอกความถี่ค่ะว่าเป็นบางครั้งบางคราวไม่บ่อยนัก He sometimes washes the car himself. He sometimes washes the car himself. บางครั้งเนี่ยเขาก็ล้างรถเอง ประโยคที่ 2 ใช้ sometime ค่ะหนึ่งคำไม่เติม s คำนี้หมายความว่าณเวลาใดเวลาหนึ่งอาจจะเป็นในอดีต หรืออนาคตก็ได้ขึ้นอยู่กับประโยคที่เราพูด แต่ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเวลาไหนค่ะ He'll wash the car sometime. He'll wash the car sometime. เขาจะล้างรถแหละ แต่ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเวลาไหน เราอาจจะใช้คำว่า next week มาช่วยเพิ่มความเฉพาะเจาะจงลงไปก็ได้ค่ะว่า He'll wash the car sometime next week. He'll wash the car sometime next week. เขาจะล้างอาทิตย์หน้าแหละ แต่ไม่บอกนะว่าเป็นวันไหนหรือเวลาไหนค่ะ ประโยคสุดท้ายใช้ some time สองคำแยกกันค่ะ คำนี้หมายความว่าสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ ๆ เลย It took him some time to wash the car. It took him some time to wash the car. เขาใช้เวลาสักพักใหญ่ ๆ เลยแหละในการล้างรถ จบแล้วค่ะ Kru Kao หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Speak English with Kru Kao ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ